เบลล่าเปิดใจถึงละครเรื่องใหม่กับเจมส์จิครั้งนี้จะต่างจากเรื่องเก่าๆ นางเอกสาวเบลล่าราณีปรากฏตัวในงาน World Fashion District Equinox Summer สองพันยี่สิบสี่ ร่วมกับแอนทองประสม เจมส์จิรายุ และเหล่าเซเลบริตี้ชั้นนำของไทย ระหว่างให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว เบลล่าเปิดใจเล่ารายละเอียดที่น่าตื่นเต้น เกี่ยวกับละครย้อนยุคเรื่องใหม่ของเธอ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำด้วง เผยว่าจะเริ่มถ่ายทำเร็วๆนี้ เมื่อถามถึงฉากหวานๆระหว่างเธอกับเจมส์จิรายุในละครเรื่องนี้ เบลล่าบอกว่าโปรดติดตามผลงานเรื่องนี้ด้วย อย่างไรก็ตามเธอมั่นใจว่าละครเรื่องนี้จะสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้อย่างแน่นอน เบลล่ายังกล่าวอีกว่าละครเรื่องนี้จะแตกต่างจากการร่วมงานครั้งก่อนๆของพวกเขา เนื่องจากตอนนี้ทั้งคู่โตขึ้นมากแล้ว